สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งงานในโรงงานแปรรูปไก่ CPF นะคะ ประจำอยู่ที่โรงงานมีนบุรี 2 ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้นะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ โรงงาน CPF ประเทศไทยจำกัดค่ะ โรงงานแปรรูปไก่สดตรงข้ามฟลอราวิว รับสมัครพนักงานจำนวน 300 อัตรานะคะ คุณสมบัติค่ะ อายุ 18 ปีขึ้นไป สุขภาพแข็งแรง เข้ากะได้ ปฏิบัติงานในอากาศเย็นได้นะคะ มีรายได้อยู่ที่วันละ 470 บาท มี OT ทุกวันค่ะ ที่พักฟรี มีรถรับส่ง มีฉีดวัคซีนโควิด-19 ฟรีนะคะ เงินพิเศษค่าฉีดวัคซีน 19 คนที่ฉีดแล้วค่ะ เข็มที่ 1 เท่ากับ 1,000 บาท เข็มที่ 2 เท่ากับ 2,000 บาทนะคะ โดยสวัสดิการแล้วก็ค่าจ้างค่ะ ค่าแรงอยู่ที่วันละ 331 บาท มีค่าฝีมือเริ่มต้นที่ 15 ถึง 100 บาทต่อวันนะคะ วันหยุดพักผ่อนประจำปีค่ะ มีประกันอุบัติเหตุ โบนัสประจำปี เงินค่ารักษาพยาบาล ทุนการศึกษาบุตรนะคะ แล้วก็ซื้อสินค้าในเครือ CP ราคาพนักงานค่ะ สำหรับคนที่สนใจสมัครนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0876901386 คุณเบลค่ะ 0838425457 คุณต้อยค่ะ 0872359640 คุณอายค่ะ หรือเพื่อนๆจะสแกน QR Code เข้าไปสมัครกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ